ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วก็อ่าคอมเมนต์นะครับผมอ่าท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็ขอความกรุณานะครับผมคอมเมนต์นะครับด้วยความสร้างสรรค์เด้อพี่น้อง วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องนะครับได้เลือกซื้อเลือกชมกันหลายตัวนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมวันนี้สามารถเข้ามารับชมได้ที่ร้านเด้อพี่น้องร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับตู้สิบแปดนิ้วเทอร์โบนะครับผมเป็นเทอร์โบฝาหลังนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับขอบเล็กนะครับตัวนี้นะครับ นะครับขอบเล็กนะครับสวยๆเดี๋ยวให้เดี๋ยววัดขนาดให้พี่น้องดูกันนะครับสดๆเลยนะครับ ขนาดนะครับตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับผมกว้างห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่ แปดสิบนะครับผมแล้วก็ แปดสิบนะครับผม ห้าสี่นะครับตู้นะครับขนาดห้าสี่ แปดสิบ แปดสิบนะครับผมเป็นเทอร์โบฝาหลังนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมด้านหลังนะครับนี่ครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับ เป็นไม้อาแท้นะครับไม้อาแท้ตามภูเขาเลยพี่น้องนะครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับ ก็ จะคล้ายๆกับอ่าตู้ พี เอ็น นะครับคล้ายๆกับตู้ พี เอ็น นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของ พี เอ็น ช่างพลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มีโลโก้มานะครับพี่น้องนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมบอกเป็น เทอร์โบฝาหลังเลยกันนะครับพี่น้องนะครับอ่ะท่านไหนที่เป็นสาวกนะครับของอ่าช่างพลอยู่แล้วนะครับก็ดูแป๊บเดียวก็รู้นะครับผมแต่อันนี้ผม อ่ะไม่ใช่สาวกนะครับผมก็เลยไม่กล้าการันตีให้นะครับพี่น้อง ก็ตามนี้เลยนะครับผมเทอร์โบนะครับฝาหลังนะครับขอบเหล็กนะครับสวยๆไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสีระเบิดนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้องนะครับผมราคานี้รับเองเด้อครับผมส่วนท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับผมค่าส่งก็อยู่ที่ใบละสี่ร้อยบาทนะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับกรุงเทพบวกเพิ่มใบละสองร้อยนะครับผมนอกเหนือจากกรุงเทพนะครับภาคเหนือภาคใต้นะครับผมภาคอีสานก็ใบละสี่ร้อยบาทนะครับผมราคาพร้อมส่งนะครับพี่น้องนะครับค่าส่งสี่ร้อยนะครับผมรับเอง หนึ่งพันแปดร้อย เด้อ สำหรับตู้เทอร์โบฝาหลังนะครับผมตะแกรงฉีกนะครับผมขอบเหล็กนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ตู้แปดนิ้วนะครับผมแปดนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับแปดนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับดอกเป็นดอกโครงหล่อนะครับดอกโครงหล่อ เอ็น พี อี เด้อพี่น้องนะครับตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับ นะครับมีทั้งหมด สี่ใบนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับนี่ครับ นะครับพร้อมใช้งานเลยพี่น้องนะครับผมเป็นดอกโครงหล่อนะครับผมสภาพดอกเดิมทุกดอกนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับดอกสภาพมาเยี่ยมเลยนะครับผมสำหรับดอก แปดนิ้วนะครับ เอ็น พี อี นะครับผมเป็นตู้สองคูณหนึ่งนะครับตู้สองคูณหนึ่งนะครับก็จะเป็นทรง อ่าเป็นทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับเป็นทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับผมทั้งหมดสี่ใบเลยนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมก็ตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นเพจของลีดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นเพจหลบฝนเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมเพจเพจกันน้ำนะครับนี่ครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้สามารถนะครับผมใช้กับขาตั้งมอนิเตอร์ได้นะครับเพราะว่าจะมีเบ้าเสียบนะครับเบ้าเสียบสำหรับตั้งมอนิเตอร์นะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับดอกโค้งหล่อเดิมๆนะครับผมตู้ไม้อัดแท้นะครับ ตู้ไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับผมสีระเบิดสวยๆเลยพี่น้องนะครับผมใบละ อันนี้ขออนุญาตนะครับผมแจ้งราคาพร้อมส่งนะครับผมใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งเลยพี่น้องนะครับผมดอกโค้งหล่อเดิมๆนะครับผมตรงนี้เสียงดีแน่นอนนะครับถ้าไหนที่หาตู้เสียงกลางนะครับผมขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดเล็กๆนะครับแต่ให้คุณภาพเสียงที่ ไม่เล็กนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับผมเสียงกว้างนะครับเสียงชัดเจนนะครับสำหรับดอก เอ็น พี อี โครงหล่อนะครับพี่น้องใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับผมท่านไหนชอบคู่ไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็มาที่ตู้สิบแปดนิ้วนะครับตู้สิบแปดนิ้ว บี วี นะครับตู้สิบแปดนิ้ว บี วี นะครับตัวนี้เป็นของค่ายนี้พี่น้องนะครับ Jack Audio Sound นะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมตู้สิบแปดนิ้วตะแกรงปั๊มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้พี่น้องดูนะครับตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับผมห้าสิบหก ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบนะครับผมห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบนะครับผมเป็นตู้ บี วี นะครับตู้ บี วี ตะแกรงปั๊มนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาชมด้านในนะครับผมอ่ะตู้นี้สวยนะครับพี่น้องนะครับตู้สวยเสียงดีนะครับ นี่ครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ ครับผมด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้นะครับผมตู้สิบแปดนิ้วนะครับผม บี วี นะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับราคานะครับผมใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมค่าส่งก็เท่าเดิมพี่น้องนะครับผมใบละสี่ร้อยบาทนะครับผม ภาคเหนือภาคกลางอ่าภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับ ราคาส่งอยู่ที่ใบละสี่ร้อยบาทนะครับผมส่วนกรุงเทพนะครับบวกเพิ่มอีกใบละสองร้อยบาทด้วยพี่น้องนะครับผมกรุงเทพก็จะแพงหน่อยนะครับเพราะว่าของเรานะครับผมจะส่งเป็นขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ อ่านะครับท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้ก็ไม่ว่ากันเด้อพี่น้องนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับนี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับผมตะแกรงปั๊มเลยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับพี่น้องใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมรับเองนะครับค่าส่งก็อยู่ที่ใบละ สี่ร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้สิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นตู้อ่าของอาจารย์อีทนะครับผมเป็นอีทออดิโอเด้อพี่น้องนะครับผมเป็นอีทแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นอ่าตู้ของ สำนักงานนะครับเป็นตู้ของสำนักงานนะครับผมก็เลยเอาโลโก้ออกไปนะครับพี่น้องนะครับผมแต่เป็นของอาจารย์อีทแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะครับผม ดูที่สีดูที่อะไรได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตู้ของอาจารย์อีทนะครับผมอีทออดิโอซาวร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับผมสภาพสวยนะครับผมตู้นี้สภาพสวยเลยนะครับ นะครับเป็น เอฟ ฮอนนะครับ เอฟ ฮอนนะครับ เอฟ ฮอนนะครับตัวนี้ก็ ความกว้างนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับผมกว้างห้าสิบห้านะครับ สูง สูงหกห้าครับผมกว้างห้าห้าสูงหกห้านะครับความยาวหนึ่งเมตรนะครับผมความยาวหนึ่งเมตรนะครับผมเป็นตู้ เอฟ ฮอนนะครับผมให้เสียงนุ่มลึกลอยไกลนะครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับผมใบละนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทรับเองเด้อพี่น้องนะครับค่าส่งก็เท่าเดิมพี่น้องอยู่ที่ใบละสี่ร้อยบาทนะครับผมพื้นที่กรุงเทพก็บวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องท่านไหนไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองอยู่พื้นที่ไหนก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรก็ตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้แปดนิ้วนะครับแปดนิ้วสองคูณสองนะครับผมแปดนิ้วสองคูณสองนะครับผมตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเลยนะครับพี่น้องเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเลยนะครับผมนะครับผมสภาพสวยๆนะครับดอกเดินทุกดอกนะครับอ่าตัวนี้ดอกจะบอกว่าไม่เอี่ยมเลยก็ได้นะพี่น้องนี่ครับ นะครับดอกสวยกิ๊กเลยนะครับผมนะครับอ่ะตู้สวยๆนะครับผมตัวนี้ขึ้นรถแห่ได้นะครับผมอ่ะรับงานนะครับกลางแจ้งได้สบายเลยนะครับพี่น้องเลยครับตู้สวยนะครับตัวนี้ก็จะมีตะแกรงมีฟิลเตอร์นะครับนี่ครับตะแกรงจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้คือแกะให้พี่น้องได้ดูด้านหน้ากันแบบชัดเจนนะครับแต่ผมดอกสวยจริงนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับผมเป็นตะแกรงเป็นฟิลเตอร์นะครับพี่น้องนะครับนะครับด้านหลังก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมสามารถเอาไปใช้ใส่อ่าชุดแขวนได้นะครับก็จะเป็นแขวนสามจุดเด้อพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับผมไม้อาแท้ยี่สิบมิลเลยนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ นี่ครับสีสวยนะครับสีสวยเลยนะครับผมตู้แปดนิ้วนะครับผมสองคูณสองนะครับตัวนี้ก็ใบละนะครับผมใบละ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเพราะตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับอ่ะเสียงไม่ต้องห่วงพี่น้องนะครับผมเสียง ชัดเจนนะครับผมเนี่ยครับดอกก็ตามนี้เลยนะครับดอกมาเยี่ยมทุกดอกนะครับนี่ครับสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับอ่ะตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผม อ่ะตะแกรงเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับตะแกรงหกเหลี่ยมฟิลเตอร์นะครับนี่ครับ นะครับสภาพก็ตามนี้นะครับพี่น้องนะครับผมก็อ่ามี บวมบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับอ่ะสภาพโดยรวมก็ยังใช้งานได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมอนุญาตวัดให้พี่น้องดูนะครับ ขนาดตัวนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมห้าสิบเจ็ด สูง แปดสิบนะครับผมห้าเจ็ดนะครับแปดสิบนะครับ อ่าตัวนี้ความลึกก็อยู่ที่แปดสิบเหมือนกันนะครับผมห้าเจ็ด แปดสิบ แปดสิบนะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับรอบๆนะครับพี่น้องนะครับสภาพก็ตามนี้เด้อพี่น้องนะตามที่เห็นกันเลยนะครับผม ให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้อ่ะคลิปนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมท่านไหนเฉพาะท่านที่เข้ามารับเองนะครับท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมก็อ่ะใบละห้าร้อยบาทพอพี่น้องนะครับผมใบละห้าร้อยบาทนะครับรับเองเด้อพี่น้องนี่ครับผมตู้สวยนะครับตู้สวยนะครับอ่าด้านล่างของตู้นะครับผมจะมีอ่าช่องสำหรับเสียบขาตั้งนะครับตัวนี้นะครับ นะครับสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับผมอ่าท่านไหนหาตู้นะครับที่ราคาไม่สูงนะครับตัวนี้ก็ มาชมได้นะครับมาชมได้นะครับสภาพก็อ่าพอใช้ได้นะครับผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับ นะครับผมสภาพก็ตามนี้เลยนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับพี่น้องนะครับอ่าขอท่านที่สะดวกนะครับสะดวกเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องเด้อตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับผม สิบแปดนิ้วนะครับผมไม้อัดแท้นะครับก็ตามสภาพนะครับพี่น้องตามสภาพอ่ะ อันนี้รับเองเท่านั้นนะครับพี่น้องรับเองเท่านั้นเด้อครับผมอยากให้พี่น้องนะครับเข้าเข้ามาดูนะครับว่าอ่ะสินค้าสภาพประมาณไหนนะครับพี่น้องนะครับผมก็คืออ่ะบางทีดูในรูปดูในภาพอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะขอท่านที่เข้ามาดูที่ร้านได้แล้วกันนะครับพี่น้องอ่ะใบละห้าร้อยบาทนะครับใบละห้าร้อยบาทนะครับรับเองนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้ L นะครับผมตู้ L สิบแปดนิ้วนะครับตู้ L สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้คุณภาพเสียงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเสียงถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอวัดขนาดให้พี่น้องดูนะครับผมด้านกว้างนะครับตัวนี้อยู่ที่ อ่า เก้าสิบเซนนะครับผมกว้างเก้าสิบนะครับผม ความสูงนะครับความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดนะครับสูงเจ็ดสิบแปดนะครับตัวนี้ลึกก็น่าจะประมาณไม่น่าจะประมาณหกสิบนะครับตาม สายตาเดี๋ยวขอวัดเพื่อความชัวร์นิดนึงนะพี่น้อง อ่าหกสิบเซนนะครับผมอ่าด้านกว้างหกสิบเซนนะครับผมหูจับเป็นหูจับเหล็กคู่แบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับเป็นหูจับเหล็กคู่เลยนะครับผมอ่าตู้สวยนะครับตัวนี้ก็อ่ะ ใบนี้นะครับผมขอท่านที่มารับเองได้เหมือนกันนี่พี่น้องเดี๋ยวผมแบ่งนะครับแบ่งปันแบ่งไปใช้งานนะครับอ่ะคู่นี้นะครับ นะครับคู่นี้นะครับพี่น้องอ่ะขายเพียงนะครับขายเพียง คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะแบ่งปันแล้วพี่น้องนะครับผมอ่ะท่านไหนหาตู้ไว้ใช้งานนะครับหาตู้ไว้ฟังนะครับอ่ะช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมตู้นี้บอกเลยว่าสองใบนะครับสู้สี่ใบได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับให้เสียงที่หนักแน่นนะครับเลือกดอกที่เหมาะสมนะครับตัวนี้นะครับเสียงไม่อายใครแน่นอนนะครับผมเบสหนักแน่นนะครับถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องอ่ะราคานี้จัดโปรโมชั่นนะครับผมอ่ะ ช้าหมดนะครับช้าอดนะครับผมสำหรับตู้สิบแปดนิ้วสวยๆนะครับแล้วก็มาดูที่ ตู้สิบแปดนิ้วนะครับผมตู้สิบแปดนิ้วนะครับผมโลโก้ตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันพี่น้องนะครับนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผมเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมมุมพลาสติกนะครับ ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมมุมพลาสติกนะครับผมนี่ครับผมอ่าด้านข้างก็จะเป็น หูจับนะครับเป็นหูจับเหล็กนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่น้องนะครับอ่ะตัวนี้ก็สภาพก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับนะครับสภาพสวยนะครับ ให้พี่น้องดูด้านในนะครับ นะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ดอกประมาณนี้นะครับใส่ดอกประมาณนี้เลยนะครับ นะครับด้านหลังของตู้นะครับ อ่ะท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้อ่ะใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับรับเองนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทรับเองเด้อพี่น้องอ่ะท่านไหนต้องการให้ส่งก็เหมือนเดิมนะครับใบละ สี่ร้อยบาทนะครับค่าส่งใบละสี่ร้อยบาทนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับผมขนาดนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ นะครับพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาโทรมาสอบถามเนาะนะครับผมกว้างอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมกว้าง กว้างห้าสิบเจ็ดนะครับผมสูง สูงหกสิบเก้านะครับสูงหกสิบเก้านะครับแล้วก็ความลึกนะครับ อ่าความลึกอยู่ที่เก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับผมพี่น้องอ่ะบาง บางครั้งนะครับผมเวลาถ่ายไปบางทีอาจจะไปติดมือผมบ้างนะครับอาจจะอ่ามีบทบังนะครับ รูปภาพบ้างนะครับผมอาจจะไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่า อ่าทำงานคนเดียวนะครับผมใช้มือเดียวนะครับในการทำคลิปนะครับพี่น้องก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมเด้อท่านไหนเข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าทำไม อ่ามีนิ้วมาบังบ้างมี อ่าภาพเคลื่อนไหวเร็วบ้างนะครับดูไม่ทันอย่างนี้ต้องต้องขออภัยจริงๆนะพี่น้องเพราะว่าเราทำงานแค่คนเดียวนะครับแล้วก็ตู้ออเดอร์สี่นะครับตู้ออเดอร์สี่ สิบแปดนิ้วนะครับเป็นตู้แฝดนะครับตัวนี้ขอบเหล็กหูจับเหล็กนะครับตัวนี้หนักมากพี่น้องนะครับขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้นะครับตัวนี้ถูกใจวัยรุ่นอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเบสแน่นๆนะครับเบสหนักเบสแน่นเลยตัวนี้นะครับอ่ะท่านไหนหาอยู่นะครับท่านไหนต้องการเด้อพี่น้องอ่ะแบ่งปันนะครับคลิปนี้นะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมเฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับพี่น้องอ่ะผมขายแค่ใบละพันพอนะครับอ่ะแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบ่งปันเลยนะครับตู้ ออเดอร์สี่นะครับตู้ออเดอร์สี่นะครับสิบแปดนิ้วเป็นตู้แฝดนะครับนี่ครับหูจับเหล็กคู่นะครับตู้สภาพสวยนะครับพี่น้องนี่ นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้พี่น้องดูนะครับ ความกว้างของตู้นะครับอยู่ที่แปดสิบนะครับผมกว้างแปดสิบนะครับลึกเจ็ดสิบสองนะครับผมแล้วก็ ความสูงนะครับ อ่ะความสูงอยู่ที่เมตร สี่เซนนะครับอยู่ที่เมตรสี่เซนนะครับอ่ะตู้สภาพสวยพี่น้องนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับผมรับประกันแน่นอนนะครับตัวนี้จุกกนะครับเบสนะครับ นะครับตู้ที่สวยนะครับขอท่านที่มารับเองได้เท่านั้นเด้อตัวนี้ไม่สามารถส่งได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักน่าจะ เยอะมากนะครับผมอันนี้ ไม่สามารถจริงๆต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับผมนะครับใบละพันหนึ่งพันบาทนะครับพี่น้องแบ่งปันเลยนะครับหนึ่งพันบาทนะครับมีแค่ใบเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบหน้าตัดนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นอ่าขนาดใกล้เคียงกับตู้วาเทคเลยพี่น้องนะครับความกว้างก็จะอยู่ที่หกสิบเซนนะครับผมหกสิบนะครับผมสูง หกสิบสูงเจ็ดสิบเก้านะครับผมและก็ความลึกนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองนะครับผมความลึกอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับผมอ่ะสภาพสวยหูจับเหล็กคู่นะครับผมไม่ผุไม่บวมนะครับพี่น้องสภาพสวยๆนะครับเป็นเทอร์โบฝาบนนะครับสวยๆพี่น้องนะครับอ่ะท่านไหนหาอยู่เด้ออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับตัวนี้ก็จะมีอันนี้เป็นรอยเจาะนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเจาะเพื่ออะไรนะครับพี่น้องก็ถ้าท่านไหนนะครับก็เอาซิลิโคนอุดนะครับก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพัน บาทพี่น้องนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ รับเองนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมมีตะแกรงนะครับมีตะแกรงมีฟิลเตอร์นะครับ สวยๆเลยนะครับแล้วก็มาที่ตู้สิบนิ้วนะครับสิบนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับดอกเป็นดอกอบอ้อมสามร้อยวัตต์นะครับผมเนี่ยครับแรมก็ตามนี้เลยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็จะมีตะแกรงเหล็กเหมือนกันพี่น้องนะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับ นี่ครับผมตู้ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยอ่าเดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าราคานะครับผมใบละนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่สองใบนะครับหมดแล้วหมดเลยพี่น้องนะครับแล้วก็ตู้สิบแปดนิ้วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสูตรไหนนะครับน่าจะเป็นสึนามินะครับนี่ครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับพี่น้องเป็นหูจับเหล็กคู่นะครับผมไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับขนาดความกว้างนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบหกนะครับผมห้าสิบหกนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่นะครับผม ห้าหกเจ็ดสี่นะครับแล้วก็เก้าสิบนะครับพี่น้องนะครับผมอ่ะนะครับน่าจะเป็นสึนามินะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับพี่น้องเสียงดีเลยนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้อ่ะท่านไหนมาเข้ามารับเองนะครับอันนี้แบ่งปันพี่น้องเอาแค่คู่ละนะครับ อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าแต่ถ้าส่งนะครับตัวนี้ ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็ ขอเป็นค่าส่งใบละห้าร้อยนะครับท่านไหนรับได้นะครับทักมาได้เลยนะครับผมท่านไหนคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนได้เด้อพี่น้องนะครับผมก็ถ้าส่งนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่คู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับผมถ้ารับเองนะครับอยู่ที่คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ ตู้สิบห้านิ้วนะครับผมอ่ะทรง พี เอส นะครับผมตัวนี้มีเบ้าสำหรับตั้งขามอนิเตอร์นะครับ ตู้สภาพสวยดอกเดิมๆนะครับผมเป็นดอกอบอ้อมนะครับนะครับแหลมจรวดนะครับแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้มี network ในตัวนะครับมี network ในตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับพร้อมใช้งานนะครับพี่น้องนะครับเอาไปเปิดใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับตู้สิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้ว อ่าเป็นทรงมอนิเตอร์นะครับสิบห้านิ้วมอนิเตอร์นะครับ ใส่ขาตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเป็นตะแกรงเหล็กหกเหลี่ยมนะครับผมนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ไม่ผุไม่บวมนะครับพี่น้องนะครับผมไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับผมขายเพียงคู่ละนะครับพี่น้องคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับพร้อมส่งนะครับผมสองใบ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนมารับเองนะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับท่านไหนมารับเองใบละ สองพัน บาทเด้อพี่น้องนะครับสำหรับตู้ พี เอส นะครับผมสิบห้านิ้วนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นอ่าดอกเสียงแหลมนะครับเสียงแหลม P Audio นะครับเสียงแหลม P Audio ตองแปดนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับผมตัวนี้ก็ราคานะครับพี่น้องแบ่งปันนะครับอ่ะดอกละนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดห้าดอกนะครับพี่น้องมีแค่ห้าดอกนะครับ ได้มาแค่นี้เด้อพี่น้องนี่อ่ะท่านไหนหาอยู่นะครับผมแหลมตองแปดนะครับผมตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆนะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับผมมานำเสนอพี่น้องนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมเน้นโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นนะครับผมไม่สะดวกทางเฟซไม่สะดวกทางคอมเมนต์นะครับผมส่วนสินค้าตัวไหนที่ขายไปแล้วนะครับก็จะไปแจ้งใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณครับผมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมท่านไหนยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม